ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะมาเล่าความฝันให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับเนาะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะถ้าชอบแนวทางของโอปอพารวยนะครับเนาะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ ครับความฝันของโอปอจะเป็นแบบไหนถูกใจพ่อแม่พี่น้อง FC ไหมเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับเนาะ
เป็นจั่งใดเงียบไปโดนคือบ่คันฝันจักเที่ยค่ะ
คือ ต้องการความมั่นใจ
โอ้
<laughs> ครับงวดเมื่อกี้มันไปเข้าเลขหน้านะครับผม ไปเข้าเลขหน้านะครับส่วน12นี่ก็ไปเข้าออมสิน โอ้ยเสียดายเสียดาย
แสดงว่าเลขโอปอนี่ไปได้เทิงเลขหน้าเลขท้ายเทิงออมสิน
ครับผม
เทิงต่างประเทศ
ครับ
งวดนี้ฝันแล้วบ่ค่ะงวดนี้
ฝันนะครับผมฝันสองรอบ ครับ
ฝันสองเที่ยแล้วตัวนี้
ครับฝันสองรอบก็คือว่าจะรวมใส่นี่เลยแต่ตัวเลขก็ถือว่าไม่เยอะหรอกครับมีประมาณสองตัวมีสาม ตัวเดียวไอ้สามตัวมีหนึ่งแค่นั้นเองครับ
สองตัวค่ะ ฝันว่าจังใดค่ะ
เอารอบแรกคือฝันเห็นพี่ชาย ฝันเห็นพี่ชายที่ไม่เจอกันมาหลายสิบปีแล้วนะครับผม ครับ พี่ชายอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่เจอกัน
ลูกพี่น้องลูกพี่ลูกน้องเลยบ่ค่ะ
นะ ครับลูกพี่ลูกน้องครับผม
อ๋อค่ะ
ครับผมก็ไม่ต้องตีอะไรมากตีเป็นอายุละครับผม
อายุจักปีค่ะ
อายุพี่ชายผมก็อยู่ประมาณสัก44นี่แหละครับห่างจากผม4 ปี
44
ครับผม ครับ แล้ว เมื่อคืนก่อนผมฝันแบบ ช็อตเด็ดมากนะฮะ
อืม
คือก่อนอื่นเนี่ยผมโทรบอก เจ้าของเขาละ โทรบอกพราหมณ์อ้วนแหละ นะฮะ
ฝันเห็นพราหมณ์อ้วน
ผมฝันเห็นพราหมณ์อ้วนครับผมได้คาถาแกมาแกส่งคาถามาในไลน์มาให้ผม
คาถาหยังค่ะ
คาถาไปเมืองลับแล
โอ
อ่า
้
งงผมยังงงตัวผมเองเลย <laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมแต่สำหรับผมนี่ผมว่าผมเชื่อนะฮะผมเชื่อสำหรับพราหมณ์อ้วน มอบสิ่งดีๆให้กับผมเนี่ยคือส่งมาในไลน์ให้ผมเนี่ยนะฮะ เป็นคาถา ที่จะไปเมืองลับแล นะครับผมก็อธิษฐานจิตดูว่าถ้าเป็นอย่างที่พราหมณ์อ้วนพูดจริงๆเนี่ยขอให้ผมฝัน
อื
ฝันได้เห็นฝันได้กินฝันว่าให้อยากได้ให้ได้
ม
นะครับ ปรากฏว่าคืนนั้นน่ะผมฝัน เห็นพราหมณ์อ้วนนะครับพราหมณ์อ้วนชัยภูมินะครับผมไม่ใช่เซียนขานะพราหมณ์อ้วนชัยภูมินะครับผม ครับอยู่ชัยภูมิ
อีกคลิป
ฝันว่าที่บ้านของพราหมณ์อ้วนน่ะ เป็นงาน นะครับแล้วก็ทีนี้ มีคนเนี่ยมาขอถ่ายรูป มีคนน่ะมาขอถ่ายรูป ถ่ายเยอะมากเหมือนว่าเอาไปลงข่าวเอาไปอะไรอย่างนี้เนี่ยแหละครับ
อืมฝันเห็นพราหมณ์อ้วน
ก็เลยผมก็มั่นใจว่า ไม่ใช่เลขพราหมณ์อ้วนจะแตกเหรอ แต่ว่าก็ต้องผมโทรขออนุญาตพราหมณ์อ้วนแล้วว่าผมเห็นฝันเห็นพราหมณ์อ้วนนะผมขออนุญาตเอาชื่อของพราหมณ์อ้วนเนี่ย
ความ
มาลงในคลิปนะครับพราหมณ์อ้วนก็อนุญาต ผมก็ได้ไปสอบถามอายุของพราหมณ์อ้วนนะครับ
อืมอายุเล่าเนาะ
ครับผม ครับพราหมณ์อ้วนอายุ72นะครับผม72ย่าง73
โอ้ตรงกันกับเบิกทรัพย์ฝันเลย
ครับ
ฝันอันก่อนไปบวงสรวงเมื่อวานนี่ฝันได้ยามาให้72ว่าซั่น ฝันคือกัน
72ย่าง73นะครับผม นี่แหละครับ แล้วก็
แล้ว
ขณะที่กำลังจัดงานอยู่
ค่ะ
กำลังถ่ายทำอะไรเนี่ยผมก็เดินไปเจอลูกแอปเปิลลูกหนึ่ง
อืม
ไปเจอลูกแอปเปิลลูกหนึ่ง
อืม
ป้ายราคาติดไว้297 บาท
หน่วยเดียว
ลูกเดียวเป็นกระเช้าเป็นกระเช้านึกเบิกทรัพย์นึกออกไหม
จ้า
คล้ายๆพวกแบรนด์พวกอะไรเนี่ยแต่เป็นกระเช้าผลไม้
อืมแต่ว่ามีหน่วยเดียว
ติดไว้ตรงแอปเปิลน่ะไม่มีผลไม้ทุกอย่าง แต่ว่า
อ๋อ
ติดตรงลูกแอปเปิลนะครับผม
ติดไว้หน่วยเดียว
ลูกเดียว297 บาท
โอ้ราคากระเซ้า
น่าจะราคากระเช้าผมก็เลย ไม่แน่อาจ จะได้โชคหรือเปล่านะฮะก็เลย
อืม
ลองดูแต่ว่า ถามว่าเป็นเมืองลับแลไหมอันนี้ผมไม่รู้นะว่าเป็นเมืองลับแลหรือไม่เมืองลับแลนะฮะแต่สำหรับว่าผมเห็นพราหมณ์อ้วนนี่แบบถ่ายรูปถ่ายอะไรแบบ
อืมบัดนี้
คน มาดูกันเยอะนะครับจนออกข่าวออกข่าวเยอะมากนะครับ
คือว่าตองวดน่ะฝันได้อีหยังตองวด
ฝันเนี่ยครับผมอายุพี่ชายอายุ 44 ปี
อ่า บ่โอปอเว้าฟังแค่หนึ่งอยู่เด้ว่าอั่นอีหยัง8080น่ะ
80อันนั้นคือมันต่องวดเลยนะครับ
เออคือบ่ลงไว้นำแน่เดี๋ยวก็ลืม
ใช่อยู่เดี๋ยวมันจะเยอะไปไหม
เออ บ่ซ้ำนี่หนึ่ง
อ่ะ 80
ข้างล่าง
อันนี้แหละเอา
เขียนแจกันแท้ <laughs> กระดาษบ่กว้างหนึง
เอา 80
เออมันจังบ่หลง อัน80นี่
80นี่มาจากไหนคือ
เพิ่น
วันก่อน วันเลขออก
ต่อเมื่อเลขออกเลย
วันเลขออกเลย มีภูมิที่บ้านผมเนี่ย บอกผมว่า ตอนเช้าเนี่ยไปแปรงฟันนะ
อืม
ไปแปรงฟัน แล้วก็ไปซื้อเลขอะไรนี่แหละไปแปรงฟันผมก็ไป
อืม
แปรงฟันอะไร ตอนเช้าผมก็เลยตื่นมาดู
ค่ะ
ผมก็เลยตื่นมาผมก็ไปดูยาสีฟันผม อันนี้ไม่ใช่แบบบ้าเลขนะครับเนาะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ไอ มันมียาสีฟัน2หลอด
อืม
หลอดนึงน่ะ35
อืม
ป้ายมันน่ะ35อีกหลอดนึงอ่ะ80โอ้ผมก็ว่า
อืม
35มันก็ออกแล้วมันเหลืออยู่80เนาะ
อืมตัดทิมเลยมันเนาะ
เฮ้ย ถ้า
35
บอกตั้งแต่ทีแรกนี่ผมก็จะถูกอยู่ 5335นี่
เออเห็นจมอยู่เลขออกแล้วจังมาบอกว่าซั่น
เลขออกค่อยมาบอกเนาะปู่ย่าเนาะมา
แต่ว่าเพิ่นก็35กับ80ค่ะผู้ใดมาก็จังเอาแต่ว่าโอปอเราบ่มักเราเอาแต่80เพราะว่า 35มันออกแล้วเนาะ
ครับ มันออกไปแล้ว ครับมันออกไปแล้ว
เลขออกจังฝันบัดนี้พี่น้อง
ครับ
เอาหลายๆคนก็สิเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่ดอกเลขออกแล้วจังมาฝันเกี่ยวจังซี่นะ
เลขออกค่อยมาฝัน
ภูมิเพิ่นบอกซะ
แล้วทีนี้มันจะมีอยู่2หลอดยาสีฟันน่ะ
อืม
มี35กรัมกับ80กรัมบางท่านอาจจะรู้เนาะเกี่ยวกับไอ้พวกนี้ผมก็
เออ
ไม่สามารถที่เอามาโชว์ได้นะครับเนาะกลัวจะไป
ค่ะ
นี่เขา
เอาขอเบิ่งตัวเลขบัดนี้ซื้อตัวใดงวดนี้
นะฮะ นี่แหละครับเอา มีเพิ่มมา80นี่แหละครับผมก็ลืมนะผมลืมถ้าเกิดเบิกทรัพย์ไม่ถามผมก็ลืมแล้วนี่
เพราะว่าของยินจมตั้งแต่ตองวดนะ
โอ้ย
อันมือมันบังซีซีเลยจ้ะเออ
ครับ
มี44 72 73 80บนล่างเนาะค่ะกลับพร้อม
ครับ
สามตัวนี้มีคู่เดียว297
297ครับ
ค่ะ297เลขงาม
เป็น ในงานบ้านพราหมณ์อ้วนนะครับผม
โอ
เห็นนะ
้
งานใหญ่นะครับงานใหญ่นะไม่ใช่เลขพราหมณ์อ้วนจะแตกเหรอ
อืมแต่ว่าเราให้มานี่มี907เนาะกับ57ได้ของพามอ้วน
ครับ แต่ว่าแกมีมาแล้วแต่ผมไม่ขอบอกนะครับมันจะเป็นการพาดพิงของพราหมณ์อ้วนไปให้เป็นของพราหมณ์อ้วนไปเดี๋ยวผมจะโทรสัมภาษณ์อยู่แต่แกส่งมาให้ผมละ แต่
เพิ่นมีเพิ่ม
มีเพิ่มครับมีเพิ่มมาตัวเดียวตัวนี้มั่นใจมากสำหรับพราหมณ์อ้วน
โอ้ตัวฟันธงเพิ่น
ตัวฟันธงเลยครับโค้งสุดท้ายเลยผมได้มาแล้ว
อืมเพิ่นบ่ทันปล่อย
ครับเพราะว่าพราหมณ์อ้วนบอกว่าถูกชะตากันก็เลยให้มาก่อน
อื
แต่ว่าผม
ม
ไม่ขออนุญาตไม่เปิดเผยนะกลัวพราหมณ์อ้วนจะว่าผมเนาะ
เพิ่นอยู่ไสบ่ค่ะพราหมณ์อ้วน
อยู่ชัยภูมิครับผม
โอ้ที่เพิ่นว่าถือแล้วเพิ่นสิลงมาหา
ครับ
เบิกทรัพย์ฮอดบ้านเพิ่นสิมาเปิดภูมิให้เปิดหอเปิดวังให้ว่าซั่น
ครับ ส่งมาด่วนๆเลยแต่มันก็ไม่หนีตัวเดิมหรอกครับ แต่ว่าให้ฟังจากปากพราหมณ์อ้วนดีกว่าเพราะว่าเป็นตัวเลขของพราหมณ์อ้วนเนาะ
อืม อืมค่ะ
ครับก็ลองพิจารณาดูครับอัน
ใกล้มือเพิ่นสิฟันธงให้
ใช่ครับผม
แต่ว่านี่เป็นเลขของโอปอยกให้เบิ่งอีกนะค่ะ FC เพิ่น
ครับเป็นของโอปอครับผม
แคปหน้าจอไว้
ผมฝัน2รอบนะฮะ3รอบเลยรอบยาสีฟันรอบหนึ่ง
มือบังเลขอ่ะจับลงทางนี่ก็ได้
ครับ ก็ลองดูนะลองถ้าเกิดชอบแนวทางนะครับเนาะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
เป็นเลขความฝัน
ครับ
เลขความฝันเลขภูมิมาบอก
เลขภูมิ
ก็ถือว่างวดที่แล้วมันไปออกเลขหน้ากับเลขออมสินเนาะ
12เนี่ยไปออกออมสินนะครับผม
งวดที่ 7แล้วบ่เหรอ
โอ้ยมันไม่ถือว่าเข้านะครับ
ก็เข้าอยู่ไปเข้าเลขหน้า
ครับ
ก็เข้าแบบ บ่ปานใดแต่ก็คนมักซื้อเลขท้าย
เอาเริ่มใหม่ดีกว่าเริ่มใหม่ดีกว่าครับมัน
ค่ะก็ถือว่าเข้า
อืม ครับ
ผู้ซื้อเลขหน้าก็สิเข้ากลับไปกลับมาเอา ถ้ามันบ่ได้ตรงโตก็ซื้อกลับไปกลับมาเอาเนาะลอตเตอรี่ก็ได้
ครับ
กลับพร้อมเด้อค่ะบนล่าง เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางจากโอปองวดนี้ว่าสิปล่อยเที่ยเดียวล่ะคันบ่ฝันโค้งสุดท้าย
ครับผม
คันเพิ่นบ่มาย้ำให้อีก
ไม่ คิดว่าไม่น่าจะมีนะฮะ
บ่ฝันอยู่ซื่อๆอยู่นั่นบ่
แล้วก็ไม่แน่ เออฝันผมฝันต่องวดปุ๊บแต่ว่าผมก็ จะพยายามไม่ออกคลิปผมจะมาออกทีเดียวไงเพราะว่าถ้าฝันบ่อยๆมันก็จะเลขก็จะหลายตัวนะฮะ ครับแต่ว่าฝันเห็นพราหมณ์อ้วนนี่ผมฝันชัดนะครับแล้วก็ไอ้80นี่แหละชัด นะครับ เกือบลืมนะครับ80นี่ถ้าเบิกทรัพย์ไม่ถามนี่ผม
คิดพ้อกะทันหันเพราะว่าเอ้า
ไม่ได้ออกนะ
ขาดเลขตัวใดน้อว่าซั่น
เออ ฝันปุ๊บให้ผมไปแปรงฟันแล้วก็ไปทำข่าวไปบอกเลขอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็เดินเข้าไปมันมีอะไรกับยาสีฟันเนาะก็เลยไปเจอ3553เอามันออกไปแล้วนี่ทีนี้เหลือหลอดใหญ่80กรัมก็เอาสงสัยมัน80ก็พอลุ้นอยู่นะก็เลยลองดู นะฮะก็ไม่แน่นะฮะเป็นแนวทางครับผม
ค่ะ ก็บ่แน่เนาะเลขอาจสิมาศูนย์อีกก็ได้
ครับ
เอาให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกันเด้อเป็นแนวทางเท่านั้นชอบก็จังตามบ่มักก็ผ่านค่ะ
ครับผม
ทางช่องก็ตามหาแนวทางค่ะพี่น้อง
ครับ
อาจารย์ใดสำนักใดเขาดูๆก็ไปตามมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ก็กราบขอบพระคุณได้หลายที่เบิ่งคลิปจนจบเนาะค่ะ
ครับผม
ต้องเบิ่งให้จบเนาะค่ะสันมันสิบ่เข้าใจ
ครับ
ประมาณ10 นาที10หน่อยๆนี่ล่ะพี่น้องบ่ใช้เวลาหลาย
ครับ
ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงให้โชคให้หมานเด้อค่ะร่ำๆรวยๆค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ